สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ดีครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
อ้าวอย่าลืมอย่าลืมโซเด
โชเดะเออ
<laughs> ลุงก็เอากับเขาด้วยนะ
เออ
อ่าวันนี้เรื่องที่จะมาคุย
ครับ
เล็กน้อย
อืม
ครับ
แต่ก็มีข้อสงสัย
ครับ
ใช่
และเป็นฮวงจุ้ยไหม
เป็น
เป็น
มันคือเก้าอี้
ใช่
ก็เก้าอี้อ่ะ
ครับ
อืม
แล้วจะต้องใส่ใจอะไรในการคำนึงที่จะมาใช้ภายในอาคารบ้านเรือนอันนี้เราพูดถึงลูกศิษย์นะที่อินกับฮวงจุ้ยจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อเก้าอี้
อืมอืม
เอ้อแล้วอยากพิงเก้าอี้อุ้ยนี่มีมีพนักพิง
โอ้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 โอ
เออ เออจะทำอะไรเนี่ย
้
เนี่ยไม่นี่ไง
อ๋อโอเค
ก็ไม่มีพนักพิง
จะสื่อจะสื่อให้เห็น
เก้าอี้ ที่ไม่มีพนักพิง
โอ้โห
อ่าโหต้อง
เล่นใหญ่เล่น
เวลาเราเรา
ต้อง
ใหญ่
เราจะพิง
ต้อง ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยง
อ๋อ
เออ
<laughs> โอ้โห
เล่นใหญ่อะเนี่ย
มันไม่มีพนักพิง
อ่า
อ๋อ
มันก็อันตราย
ค่ะ
ถ้ามุดเราเป็นโต๊ะทำงาน นะมันก็ ไม่ปลอดภัยแล้ว
อันเนี้ยเป็นแค่แค่โซฟาเรา
อ่าแค่
อ่า
ไม่ได้นั่งประจำ
โซฟาใช่
ใช่
แค่รับแขกมาเดี๋ยวประดาว
อันเนี้ยพอได้
โอเค
แต่ถ้าเกิดเป็นเก้าอี้เราต้องนั่งทำงานนั่งเรียนหนังสือเนี่ย
กินข้าว
นั่งทานข้าว
เออนั่งทานข้าว
อืม
เรามีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ย
อืม
คุณจะบอกว่าอ๋อฉันชอบแบบเนี้ยนะ
นั่งลอย
ยาวๆอย่างเงี้ย
เออ เราไปบางบ้านนะนะ
เออ
ๆเออ
เป็นเป็นม้านั่งงี้แหละ
เออต้องการเก้าอี้ยาวๆบอกฉันชอบกว้างๆยาวๆเออ
ยาวๆเลย ไม่มีที่พิงเลยอ่ะเออ
มันไม่ได้ไงเพราะว่าหนึ่งคือพนักพิงเนี่ยเขาเรียกว่า
อื ม
เหมือนเป็นผู้ปกป้องคุ้มครอง
ครับ
อืม
นะคุณควรจะเลือกเก้าอี้ที่แบบ มีพนักพิงและต้องให้สูง พนักพิงต้องสูง ระดับถึงศีรษะหน่อยเวลาพิงไปมันก็หนุน
อ๋อ
หัวเราได้อ่า
หนุนหัวได้
แล้วถ้าเกิดเป็นเก้าอี้ที่แบบคุณมีที่เท้าแขน
อืม
สองข้าง
จ้ะจ้ะ
ก็มั่นคง
จับอ่าก็มั่นคงขึ้นและสำคัญคือ
อืม
ขาเก้าอี้เนี่ย มีสี่ขา
จ้ะ
นะ
มีห้าขาด้วยเหรอลุง
<laughs>
มันมีที่ไหนมีเก้าอี้สามขามีไหมเออ
เออสามขาก็มีนี้เดี๋ยวนี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวนี้เขาดีไซน์
ก็แบบ เออมีดีไซน์ไง
ใช่ใช่ใช่ดีไซน์เยอะ
แบบวัยรุ่น modern modern trend
คือเรา เรา บางคนต้องบอกให้ละเอียด
อ่า ใช่
ลูกศิษย์เราต้องบอกละเอียดมาก
ต้องบอกละเอียดนิดนึง
อืม
อืม
นะแต่คราวนี้บางท่านจะถามผมต่อว่าอ้าวถ้ามีสี่ขาแล้วไอ้สองขาหน้ามันตรงสองขาหลังมันเอ็นเอ็นได้ไหม
เออ
อ่าหรือหรือขาหน้ามันเอ็นเอ็นหน่อยนึง
ดีไซน์ดีไซน์
นั่นมันเก้าอี้หรือกบเนี่ย
ขาหลังตรงๆ ไม่เดี๋ยวนี้เก้าอี้เนี่ยมันมันมีหลากหลายเขาเรียก
เออ
โอเคอ่ะ
fixture คือบางทีคู่หน้ามันตรงแต่คู่หลังมันเอ็นเอ็นเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ อ่า
นะเราอย่าไปคิดเยอะว่าเดี๋ยวเอ็นไปก็เอ็นมาอะไรเงี้ยเราไม่ถึงขั้นนั้นเพียงเราต้องการว่าพนักพิงเนี่ยต้องทึบ
อืม
นะฮะมีที่เท้าแขนได้และขาเก้าอี้เนี่ยมั่นคง
อืม
ต้องไม่มีล้ออะว่าง่ายๆ
ไม่มีล้อ
ไม่มีล้อ
แต่กี่ขาก็เอาตามใจ
ใช่ คราวนี้พนักพิงเนี่ยบางท่านไม่ค่อยได้สนใจอ่ะเอา เอาแบบตามดีไซน์ที่ชอบนะคุณแตง
ครับ
บางทีก็เป็นอะไรเป็นร่องเป็นรู
เป็นโปร่ง
เออแล้วก็บางอย่างก็เป็นอะไรนะเป็นจักสานที่แบบเป็น
อ่า เป็นหวาย
อ่า
อ๋อ
อ่าเป็นเก้าอี้หวาย
แล้วมันไขว้กันแล้วเป็น X cross อะไรอย่าง
วัสดุ
ใช่ใช่
เงี้ย อันนี้มันก็ต้องพิถีพิถันในการเลือก
อืมอืมอืม
อืม
เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามี X cross แบบเต็มหลังเลยตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ดี
อ่าเป็นร่างแห
ใช่
คืออย่างสไตล์ที่คุณแจงนั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย
ครับ
อ่า
อ่าอ่าก็จะเป็นเหมือนกับสไตล์หลุยส์
ผ้ากำมะหยี่
ครับผม
อืม
อ่าอันนั้นมีแต่ว่ามีมีปุ่มมีจุดมีอะไร
มีหมุด
อ่า
อย่างนี้
มีหมุดดักไว้อยู่
อ่าดักไว้แล้ว
เออก็ไม่เห็น
มีหมุดดักไว้อยู่
X cross นะ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเขาเรียกว่า
อ่าไม่เห็นละ
อืม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีจุดกากบาท
เออไม่มีจุดตรงนั้นไปก็ใช้ได้
อ่า นี่ยกตัวอย่างอย่างภายในบ้านท่านอาจารย์เลยด้านหลังเนี่ยอันเนี้ย
อืม อืม
อืม
ถือว่าใช้ได้ไหมอันนี้คือเก้าอี้รับแขกไงไม่ได้เกี่ยวกับเอาเก้าอี้ที่ตัวเองใช้นั่งทำงานประจำ
มีรับแขก ใช่ใช่
อ่า
เออ
คือลักษณะเก้าอี้มันมีวัตถุประสงค์ในการใช้ทางฮวงจุ้ย
อืม
ที่เราที่เราบอกกันเนี่ยหมายความว่าเราเน้นเรื่องเก้าอี้โต๊ะทำงานโต๊ะอาหารของบ้านเรา
ค่ะ
นะฮะโต๊ะเรียนหนังสือนะฮะส่วนเก้าอี้เราใช้รับแขกเอ่อชุดรับแขกโซฟาหรือแบบ
อืม อืม
อยู่นอกบ้าน
ค่ะ
อันนั้นแล้วแต่เวอร์ชั่นที่คุณปรารถนา
อืม
เราไม่ถึงกับต้องไป
อืม
fix อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ตามรสนิยม
อ่า
ครับ
ครับ
สีสีระบุไหมคือจริงๆถ้าใช้เป็นเก้าอี้ไม้ก็โอเค
สี ใช่
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เออ
ต้องบุ
บางคนใช้เป็นหนังสีดำไงลุง
อ่าหนังเออบางทีหนัง
ก็มันสีดำใช้ได้ไหมฮะ
ครับ จริงๆหนังจริงดำจริงๆอ่ะไม่ค่อยใช้กันนะของท่านอาจารย์จะเน้นบอกว่า
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
อ่า
เออท่านอาจารย์ใช้สีน้ำตาลเป็นหลัก
อืมอืม
เพราะอย่างน้อยสีน้ำตาลก็ยังเป็นถือว่าเป็นตัวแทนธาตุไม้ไง
ค่ะ
อ๋อ
ความเจริญเติบโต
ครับ
อืม
นะ
อ่ะ
มันก็ใช้สีน้ำตาลน้ำตาลแบบเป็นน้ำตาลแบบ
เอาอ้อมตาอ่อน
เออ
ตาอ่อนหรือน้ำตาลยังไงอ่ะ
น้ำตาลไม้ก็ได้
เข้มๆน้ำตาลไม้
อ่า
ช็อกโกแลต
เคยเห็นสีดินแบบน้ำตาลน้ำตาลไหมไอ้ประมาณนั้น
เออเออประมาณ
ตาล
เออ
นั้นเออประมาณนั้นแหละ
ดินอ่ะ
เออ
คือมันมีหลายเฉดสีของน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
เออเลือกเอาแล้วกันแต่ไม่ต้องเข้มมาก
คุณเลือกได้หมด อ่า เอออย่าเข้
จ้า
เออ
มมากโอเคครับ
อืม อ่ะต่อมาค่ะเป็นเรื่องของขลัง
ของขลัง
ของอาจารย์มา
ของขลังในวันนี้ขอนำเสนอตะกรุดจันเพ็ญชุบราศี
ครับ
อ่า
ชื่อชอบชื่อมากเลย
เออ
ชื่อเป็นมงคล
ทุกราศีด้วย
ใช่
ค่ะ
คือตะกรุดชนิดนี้นี่นะฮะที่ท่านอาจารย์นำมาให้พวกเราได้มีโอกาสไม่พกติดตัวเนี่ยจะช่วยเสริมเสน่ห์นะฮะ
อืม
ให้มีคนรักคนเมตตามหานิยมนะฮะแล้วก็ทำให้เรียกค้าขายดี
อืม
มีคนรักมีคนหลง
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย
ค่ะ
ตะกรุดอันนี้เนี่ยถ้าคุณสามารถ ออกมารับพลังได้ทุก
คืนวัน
คืน ขึ้นสิบห้าค่ำ
อย่างเมื่อคืนนี้
ใช่
พกมาด้วย
ใช่เนี่ยคุณรับพลังเต็มๆเลย
อืม
เท่ากับได้มีการประจุพลังของตะกรุดอันเนี้ยไปเรื่อยๆนะก็จะทำให้ท่านเนี่ยพบแต่ความสุขแหละอันเนี้ย
อืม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 
นะประสบความสุขปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะและอันนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะสุภาพสตรีพกได้ผู้ชายก็พกได้ไม่ใช่บอกว่าจันเพ็ญชุบราศีบางคนบอกเออน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าไม่ใช่นะ
อืม
ทั้งผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นเด็กๆพกได้หมดทุกท่านผู้สูงอายุก็พกได้
ค่ะ
นะให้ติดตัวไว้ป้องกันภัยแน่นอนอันที่สองคือเมตตามหานิยมมีคนรักคนสนับสนุนเกื้อหนุนทุกๆเรื่องทำมาค้าขายคล่องตัวอ่า
อืม มันก็จะราบรื่นเวลามีคนอุปถัมภ์
ราบรื่น ใช่
ค่ะ
เราไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยว
อือหือ
นะอันนี้สำคัญมากการทำงานใดๆมีผู้อุปถัมภ์เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปอย่างรวดเร็วมาก
อืม
นะฮะอันนี้นะก็ฝากตะกรุดชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะปิดท้ายลงนิดนึงอันเนี้ย
ครับ
ไม่มีเงิน
ครับ
กับไม่มีคนรัก
ครับ
ตาโตว่าไม่มีใครรักเลยเนี่ยเจ็บปวดยิ่งกว่าไม่มีเงินอีกนะ
ใช
เพราะต่อให้เราไม่มีเงินใช่ไหมไม่
่ แล้วก็ยังมีคนรอบด้านได้คุยได้เออช่วยเหลืออะไรเล็กๆน้อยๆยังมีได้พบปะอ่าใช่
เออช่วย ให้ข้าวปลาอาหารกินช่วยเกื้อหนุน
ใช
ใช่
นู่นนี่นี่นั่นเดี๋ยว
่ใช่
อืม
เราก็ลุกขึ้นมาได้
อ่า
อ่า
อืม
ไอ้เงินนี่มันยังไงมีหนทางมีวิถี
อืม
มีคนคอยสนับสนุนยังไงมาแน่
ค่ะ
อ่า
อ่า
เช่นเดียวกับมีสุขภาพดี
ใช่
อ่าคุณกำลังจะพูดอะไรอีกนิดนึง
<laughs> ใช่
มันมันจะพูดว่าไอ้ที่พี่บอกว่าไม่มีเงินใช่ไหม
จะสอดคล้อง อ่า
เออ
มันจะเข้าเรื่องกับถูกใจ
เออมันสอดคล้องกันพอดี
ถูกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออตรงนี้พอดี
ไม่มีเงินไงแต่มี
เออ
เลย
คนรัก
เอ้ย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน
เอาสุขภาพดีด้วย
นะ
อ่าสุขภาพดี มันต้องมีสุขภาพดี
เอาสุขภาพดีด้วย
อ่า
สุขภาพดีนะครับมัน
ถ้าสุขภาพไม่ดีต่อให้มีเงิน
ก็
ก็
อดใช้อดใช้
หมด
อดใช้
เออ
อดใช้
ถูก
ชีวิตก็ขาดความสุขไป
อ่ะ วันนี้มีเรื่องของสิบสาม
อาหาร อืม
สุดยอดอาหารต้านการอักเสบ
อืม
ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ
ครับ
อืม
โรคไตเบาหวานต้าน
โอ
อืม
ชรา ต้านมะเร็ง
้ ครับ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
บรอกโคลี บรอกโคลีเคลกะหล่ำ
บรอกโคลี
เคล
อืม
เคล
อันดับหนึ่งนะครับ
กะหล่ำอ่าอ่า
แล้วก็กะหล่ำ
อ่า
สอง เอ่อ ตระกูลเบอร์รี่
พวกเบอร์รี
อ๋อเบอร์
เบอร์รี่
่
รี่ทั้งหลาย
ต่างๆ ครับ
อ่า
สาม ปลาที่ไขมันสูง เช่น แซลมอน
อีกแล้ว
แซลมอน
ทูน่า แมคเคอเรล
อ่า
ถึงว่าพี่ตาโตเขาให้กินพวกผมกินแซลมอนตลอด
เออเออกินแซลมอนตลอดเลย
เออ
อ่า
support น่าดูเลย
ก็เลยตัวใหญ่
สี่เออ
<laughs>
สี่ อ๋อ ไม่น่าเชื่อ ชาเขียว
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 ชาเขียว ชาเขียว
เออ
จ้า
เออ
แต่มันต้องไม่หวานนะเพราะว่าถ้าเกิดใครกินชาเขียวแบบเพียวๆนะ
เออ รส original
โอ้โหจะรู้ว่ามัน มันไม่หวานนะ
อืม
โอเค
ใช่อืม
ห้า อะโวคาโด
อะโวคาโด
อ่าจ้าจ้า
อะโวคาโด พี่ชอบกินไหม
ชอบมาก
ผมไม่ชอบนะมัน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 อะ
มันไม่ชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้จัด
อาจจะให้มันกิน
เออ
หก
หนึ่งเมนู
หกเห็ด
อืม
เห็ดเห็ดอะไรเช่นเช่นเห็ดอะไร
เห็ด น่าจะตระกูลเห็ดเลยไม่ได้บอก
นี่ไงที่ นี่คนนี้เขามีอยู่พร้อมเลยเห็ดอะไรนะ
อ่า อืมเห็ดสด ไม่ใช่ ก็เห็ดนั่นแหละเห็ดทั้งหลายนะครับ
อ่ะเอา
อีเห็ดหลินเชอ
เออสี่เอ้ยเจ็ดเจ็ดแล้วเจ็ด
ไอ้แปด
เจ็ด
เจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
โอ้พี่ พริกหวาน
พริกหวานอ๋อที่เป็นลูกๆมีหลายสี
ไอเนี้ยผมจำได้ถ้าผมจำไม่ผิดวิตามินซีสูงมาก
เออมี
อืม
เออ
สีเขียวสีแดงสีเหลือง
ขึ้นชื่อว่าพริกนะแต่มัน ดันหวาน
อืม
เออดันหวานใช่ไหม
เออ ใช่
ชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
พรุ่งนี้เอามาให้กินอีก
พวกนี้จัดมา พวกนี้จัดมา
อ้าว
แปด
จ้า
องุ่นแดง
เออ
แปดแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ชอบนะ
องุ่นแดงผมก็ไม่ชอบ
ไม่เออ
แม่ไม่ไม่เอามาแน่นอนผมรู้
เออ
ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน
เก้า
จ้า
เก้า
อันนี้น่าหลายคนน่าจะชอบ
อ่ะ
ดาร์กช็อกโกแลต
โอ้โหดาร์ก
เอ
ดาร์กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันนี้ผมก็ไม่ชอบนะ
อ
เออ
ไม่ชอบเป็นที่สุด
โอ้ยโตโตแพงนั่นกันเลย
อ่าอ่า
สิบน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์
ไอ
นั่นไง
มีไหมมีไหมอ่ามีทัฟ
้
มา
มี
เฟิล
ครบพรุ่งนี้ไอ้ที่
เอามาครบ
เป็นเซตมาเป็นเซต
เออมาเป็นเซต
สิบสิบเอ็ดมะเขือเทศ
อ่า มาเขือโอ้โหนี่มีอีก
อ่ะ
เออ
อันนี้มาบ่อยนี่มาบ่อยมะเขือเทศมาบ่อย
มีอีก อันนี้ชอบมากชอบมาก
สิบสองเชอร์รี่
เชอรี่โอเค
เอออันนี้ก็ไม่ค่อยชอบนะ
เออ
ไม่ค่อยชอบ
มีตั้งมากมาย
อ่า
แหมแพงด้วยนะเนี่ย
สิบสามอ่ะอย่างสุดท้าย
สิบสามแล้ว
อือฮะ
อันนี้ขมิ้นชัน
โอ้ขมิ้นชัน
อ่า
อืมอืม
อันนี้ชอบนะไม่ต้องเอามา
<laughs>
เออ โอเค
เออ
ก็เป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็เป็นรายการ
เออ
นะฮะอ่ะประเภทอาหาร
อ่า
อืม
นะฮะที่
ที่ ต้านการอักเสบ
ต้านการอักเสบแล้วก็
จ้ะ
เอ่อ ป้องกันโรคหัวใจเบาหวานต้านชราต้านมะเร็ง
เออ เราก็เวลาเราเลือกรับประทานอาหารก็ขอให้มี สิ่งเหล่านี้อยู่ในเมนูอาหารของท่านผสมผสานไป
ผสมไปบ้าง เออเราไม่ได้บอกว่าให้หักดิบไปขนาดนั้น
เช้าก็อย่างหนึ่ง กลางวันก็อย่างหนึ่งหัวค่ำก็อย่างหนึ่ง
ใช่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับเปลี่ยน
เออ หมุนเวียนกันไปสิบสามรายการนี้ไม่จำเป็นต้องกินในมื้อเดียว
พฤติกรรม ใช่
อืม
คุณก็สลับมื้อกันอะไรอย่างเงี้ยวนเวียนไปกินสองวันอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางทีบางคนมาทักทีมงานกินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอบอกอ๋อบางทีมันไม่ใช่บางทีเรา
เออ
เราก็ไม่ได้แบบสุดโต่งอะไรขนาดนั้น
คือวันหนึ่งมื้อหนึ่ง
ครับ
อ่าเราเราค่อยๆเปลี่ยนไป
อะ
เออเลือกอย่างหนึ่งมาทำอาหาร
พอ ใช่พอถึงวันหนึ่งที่มันชินแล้วเราอาจจะเต็มรูปแบบไปอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่า
นะครับอืม
อืม
พรุ่งนี้เจอกันแน่
ครับผม
มา
ไอ้ที่ไม่ชอบไม่ชอบทั้งหลายใช่ไหม
ใช่ที่ไม่ชอบทั้งหลายเนี่ย
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
มาถึงเรื่องถูกใจ
มาถึง
ถูกใจ
ถูกใจที่
ที่เข้ากับเรื่องมาตะกี้
อ่าที่ว่าบอกไม่มีไม่มีเงิน
อ่า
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 แต่มี
มีคน
มีคนรัก
คนรัก
คนรักคนอุปถัมภ์
อ่ะ
จ้า
ใช่อ่า
ก็เป็นเรื่องของเอ่อ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์คนหนึ่ง
ลูกศิษย์คู่หนึ่งแล้วกันคู่หนึ่ง
อ่าคู่หนึ่งคู่หนึ่งใช่ใช่
อืม
พี่เขาได้ทำ
แจกี
เอ่อแซกีน้ำประตูเมือง
ใช่
แล้วก็
ภรรยาทำ
อ่าภรรยาทำแล้วล่าสุด
เออ
คุณสามี
คุณสามีทำแพะหยาง
แจกีพระหยางเออ
พลังจักรวาล
ล่าสุด ครั้งครั้งแรกเลย
สิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดมีนา
ที่
อ๋อ
ที่ผ่านมา
ผ่านมาเออ
วันรุ่งขึ้นพอทำเสร็จ เอ่อมีคนมาเสนอ เสนอสินค้าเสนออะไรต่างๆที่เป็นของเขาเองอ่ะ ให้ให้เอามาให้เจ้าบ้านเนี่ย นำมาขายได้เออ
ประกอบธุรกิจ
เออประกอบธุรกิจถูกต้อง
มันประกอบธุรกิจได้
ถ้าเขาเรียกคำศัพท์ใช่ว่าฮาร์ดแวร์
เออ
อ่า
ฮาร์ดแวร์เนี่ย
อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์อ่า
อืมอืม
ต่างๆ
อืม
นะครับแต่ทีเนี้ย เขาได้มาแล้วทีเนี้ยปัญหาเกิด
คือมีของขาย
มีของขายอ้าวแล้วจะเอาที่ไหน
ไปขายล่ะ
ไปตั้งสินค้า
คือมีคน support เรื่องตัวสินค้าให้เรียบร้อยแล้วอ่า
อ่าอ่ามีหมดแล้ว ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนด้วย
แต่เราต้องมีสถานที่
เออ
ต้องมีสถานที่
อ่า
ต้องต้องมีเงินเงินมาใช้จ่ายอะไรอะ
location อ่าก่อสร้าง
ปรากฏว่าแม่
อืม แม่ใคร
คุณแม่เขา
อืม
คุณแม่ของ
อ่าพี่
คนทำแซกีลูกศิษย์
ใช่
คนที่ทำสกีแพ้หยาง
คนนี้แหละ เออ
ได้ยิน
อ่า
โอ้
ได้ยิน
หูทิพย์มาก
หูทิพย์
บอกว่าอ่ะเอาเงินฉันไป อ่าเอาเงินฉันไป ไปไปสร้างโกดังไปสร้างที่ขายไปสร้างอะไรเงี้ยในที่ดินตัวเองเออ
เอาไปทำอะไร อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
แล้วทำไมคุณแม่ตอนนั้นนั่งฟังด้วย
ขาย ก็
คงได้ยินลูกคุยกัน
เดินไปเดินมาไม่อยากฟังใกล้ๆหรอกเออ
อ่า
เออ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 
พี่เคยเป็นไหมล่ะแบบคนคุยโทรศัพท์ในรถไฟ
อ่า
เราไม่เราไม่ได้ดูนะแต่หู
เออ
แต่
หนู
ได้ยินหมด
หู
ได้ยิน
หูได้ยินหมดเออได้ยินหมดได้ยินหมด
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แม่ก็ใจดี
อ่าบอกว่า
จ้า
เอาเอาเงินแม่ไป
เอ
ออกทุนทรัพย์
ออก
า
ให้
ทุนให้หมด จนตอนเนี้ยถ้า
เมื่อ เริ่มแล้ว
เราก็เห็นละเห็นความว่าเขาสร้างโกดังสร้างอะไรแล้วอ๋อเรา
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อืม
ก็สังเกตอยู่เออเขาทำอะไรกันแถวแถวนี้แหละแถวบ้านอาจารย์นี่แหละ
อืม
เออเราก็ปรากฏว่าอ๋ออันนี้นี่เองเป็น
อ๋อ เท่ากับได้
อืม
เป็นได้สองอย่าง
สองเด้งเลย
อ่าได้ได้ทั้งทุนทรัพย์มาทำโกดัง
เออและ
ได้ทุนทรัพย์ในการบริหารงาน
ไม่ต้องลงทุนสินค้า
ใช่โดยที่เขาไม่เสียอะไรเลยยังยังยังไม่
เออ อืม
คือคือ
ได้ยังไม่ได้ออกอะไรเลยอะ
คือคนที่จะประกอบการคนนี้เนี่ย ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
เออของก็มี
ใช่
มีสินค้าก็มาให้แล้ว
แล้ว สินค้ามาแล้วมา
อืม
มีคนก่อสร้างสถานที่ให้
รอ ใช่มีเงินทุน
อืม
อื
ให้มีเงินทุน
อ่า
ม
ให้ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
ค่อย
อ่า
แต่เชื่อ
ว่ากัน
อ่า
ว่ามันต้องดีแน่นอนแหละเพราะว่า
ถูก
เป็นการเริ่มต้นที่ดี
เออ ได้ทำแซกีแล้วอะไรแล้วหลายสิ่ง
เออ เขาเรียกว่าน้ำประตูเมืองหนุนกับแพ้หยาง
ใช่
เบิ้ลเบิ้ลเข้าไป
น้ำประตูเมืองมันโฟโฟกัสอะไรได้พี่
เร็วอ่ะ
อันดับหนึ่ง
first
first
เออ
อ่าแบบคนคิดถึงก่อน
priority มาถึงก่อน
ใช่
เนี่ย
มาถึงก่อน
มา
คนมาเสนองาน
เออ
อืม
เสนองานอ่ะฉันให้ฉันมีฮาร์ดแวร์เธอไปขายทำไงก็ได้ขายได้เออ
เออ อืมส่วนแพ้หยาง
เออ
ให้อย่างก็โอ้โห
ผู้อุปถัมภ์
ผู้บริหารมาเลย
ทิศ เออชิดทิศเฉียน
เออพอแล้วง่ายถูกต้องที่เขียนมา
กี่เท่ากี่เท่า
อืม
แปดเท่า
โอ้ปะเฮ้อ
แบ่งไง
ยกกำลังแปด
โชว์เดะไปเออ
<laughs>
เออ
ใช่ไหม
นั่นนั่น
อ่ะ
นี่นี่
นี่อย่าดูถูกอย่าดูถูกพลัง
เออ จริงๆผมว่าต้องมีอีกหลายท่านนะ
ใช่
รายงานมาสิ
แต่แต่ไม่ได้มาบอกเรา
ยังไม่ได้เจอ
เออ
เราก็อยากจะร่วม
ยังไม่ได้เมาส์
คือบางที
ยินดีหน่อย
บางทีอย่างอย่างเรื่องเนี้ย
เออ
บอกให้พิมพ์มาไม่พิมพ์อ่ะ
มันไม่สะดวกจะเล่า
มันมัน
เล่าขอเล่าขอเล่าอินอินเออ
ขอเล่ามันกว่า inner มันได้
เออ
inner ไม่ได้
อืม
เออผมก็เลยเล่าตาม
เออ
inner มั้ง
นี่ดีมากเยี่ยมเลย
เออ inner ได้ inner ได้เออประมาณนี้
เออ นะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะ ที่คุณ ได้พบสิ่งดีๆเช่นนี้
เออ อะไรแบบเนี้ย
คุณมาแบ่งปันเรา
เออ มา
เสร็จแล้วทีมงานร่วมยินดีที่สำคัญคือใครรู้ไหม
ท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
ท่านจะยิ่งแบบดีใจมากๆ
เออ
ค่ะ
ที่ทุกคนประสบความสำเร็จเพราะวิชาของท่านเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
มีความสุข
อาจารย์เขาดีใจมากแต่แสดงออกไม่ได้
ท่านดีใจ
แสดงออกไม่ได้ แล้วก็ต้องให้ทีมงานมาแสดงออกนี่แหละ เออ
เออมันจะจบดีอยู่แล้วล่ะ
เออ นั่นแหละ แต่ให้รู้ว่าดีใจมาก
เออจ้า
เออเออ
ดีใจมากเออนะ
เอออ่ะ
นะ
งั้นก็
โอ
อืม
ปิดด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจของอาจารย์หมาเลย
เค อ่ะ
ครับ มนุษย์คนเรา นี้มี ทั้งดี
ครับ
และชั่ว
ครับ
อืม
ปะปนกันไป
อืม
แม้จะอยู่ในบุคคลเดียวกันก็ตาม มันขึ้นอยู่ตรงที่ว่า เราจะมองเห็นความดีหรือความชั่วต่างหาก แต่ตามธรรมดาแล้วคนเราเมื่อรักที่จะมองเห็น เมื่อรักจะมองเห็นแต่ความดี
อืม
อืม
แต่เมื่อเกลียดเห็นแต่ความชั่วเท่านั้น
เออทำอะไรก็ผิดไปหมดอย่างนี้
ใช่ ไม่ถูกโฉลกเลยหน้าตาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ชอบ
เออ เออเออ
อืม
เลย เคยเป็นไหมพี่
อืม
เป็น
ผมเป็นบ่อย เป็นบ่อยมาก คือคือตอนเด็กๆนะ
เออ
มันแบบไอ้คนนี้แม่งหน้าตาแม่งกวนตีนว่ะ
เออ
อะไรเงี้ย มันมี มันมีผู้ชายมันต้องมีอ่ะ
เออ อ่า
จะไฟตลอด
อ่า
อ่า
เออ แบบอะไรเงี้ย
เอาที่เขายกพวกตีกันแบบก็เหตุนี้
เหมือนเหมือนที่ออกข่าวไง
เออ
เออเออเออ
ไปเที่ยว ไอ้ตัวข้างๆมองหน้าวะ
โพะพระโพะพระเลยแป๊บเดียว
ให้
คือบางทีเขาอาจจะตาบอดก็ได้ แต่มองไปแบบเนี้ย ในหนังอะแบบตาบอด ทำไม ทำไมอะไรเงี้ย แบบบางทีเขายึกยักของเขาเออ
นึกว่านึกว่ามองอยู่ เออเขามองไม่เห็น
มีมีเออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ซัดตลอด
แก้ยังไงแก้ยังไงฮวงจุ้ยในใจ
แก้ที่ตัวเรา
เออ
ใช่ไหม
แก้ที่ตัวเรา
เออ
คือบางทีเราไปห้ามเขาไม่ได้
อืม
ห้ามความคิดใครไม่ได้
ต้องห้ามตัวเองก่อน
เราต้องห้ามเราตัวเองก่อน ฉะนั้นถ้าเกิดทุกคน เอ่อ ทำตัวเองก่อน มันก็จะลด ภาวะแบบนี้ได้
ใช่
อืม
เออ
ไม่เริ่มจากตัวเราก่อนอ่ะดีที่สุด
ใช่หรือ หรืออีกอย่างนึงก็คือเหมือนทำให้ตัวเองมองเป็นกลางๆไว้เออ
อืม
ไม่มองว่าเขาเลวหรือดีหรืออะไร
อืม อืม
อ่า ค่อยๆดูกันไป
อืม
อืม
ครับ
ทำอย่างอาจารย์หมาไหม ท่านอาจารย์เคยสอนไว้ว่า
ทำยังไง ครับ
อืม
คนเราเนี่ยก็มันก็มีทั้งดีทั้งชั่ว
ใช่
อืม
ทีเนี้ยอย่างคนหนึ่งคน
อืม
ท่านอาจารย์จะเห็นว่าเขามีความดีอะไร
ครับ
เก่งอะไร
อืม
สามารถอะไรอะอย่างอื่นอาจจะไม่ได้เรื่องก็ได้สมมติคนเนี้ยมีคุณสมบัติสิบข้อ
อืม
ครับ
ดีอยู่ข้อเดียว ท่านอาจารย์เนี่ยก็เลือกคบ
ข้อดี
เลือกใช้ที่ข้อดี
ของเขา
ข้ออื่นก็ไม่ไปยุ่งกับเขา
มองข้ามไป
เอ
ปล่อยไปปล่อยไป
อ
อืม มันก็ได้มีความสุขไง
ใช่ใช่
เพราะไม่งั้นก็ต้องมาคอยจับเอออันนี้มันไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้
อ่า
อืม
มันทำงานกันลำบาก
อ่าสุด สุดแท้แต่กับการจัดสรรตัวเองอ่ะ
อืม ใช่
ใช่
จัดสรรว่าจะคิดยังไงกับเขา
อืม
และการที่เราสนับสนุนในข้อดีของเขาเนี่ยก็ทำให้บุคคลนั้นเขามีกำลังใจไง
อืม
อืมอืม
แล้วเขาจะแบบซึมซับความดีไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ อืม
คราวนี้ไอ้ข้อดีที่เหลือๆไอ้ข้อที่ไม่ดีเหลือๆมันก็จะกลายเป็น
ค่อยๆดีขึ้นปรับปรุง
ค่อยดีขึ้นเออมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้
ใช่
อย่างนั้น
เออ
ใช่
นั่นเอง
อืม
ครับ
อ่ะเรื่องราวดีๆนะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยของอาจารย์หมา
ครับ
จากเราสามคนสามประสานพรุ่งนี้นะพบกันใหม่
ครับ
ในช่วงเวลานี้
และพร้อมกับมี
เมนูที่คุณแตง
โน่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบกิน
ไม่ ไม่ชอบกิน
เออ
พรุ่งนี้พบกันกับเราสามคนสามประสานในรายการฮ
ฮ
ฮวงจุ้ย
วงจุ้ย
วงจุ้ยเที่ยงวัน
เที่ยงวัน
วันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
อย่าลืมโซเด โซเด
โจเดนะ